ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานประชุมคณะกรรมการเตรียมความพร้อมจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะที่ห้องประชุมศรียะลาอาคารสามชั้นสาม ศาลากลางจังหวัดยะลา นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้เป็นประธานประชุมคณะกรรมการเตรียมความพร้อมจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์สระแก้วภายในถ้ำมืดวัดคูหาพิมุขตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาและคณะกรรมการทุกฝ่ายเข้าร่วมโดยจังหวัดยะลาค่ะได้กำหนดแนวทางปฏิบัติในการจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ณแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์สระแก้วภายในวัดคูหาพิมุขอำเภอเมืองจังหวัดยะลาพิธีพลีกรรมตักน้ำค่ะในวันที่สี่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์วันที่เจ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระอุโบสถวัดพุทธภูมิพระอารามหลวง พิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์วันที่แปดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระอุโบสถวัดพุทธภูมิพระอารามหลวงและการเชิญคนโทน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดมาเก็บรักษาไว้ที่กระทรวงมหาดไทยในวันที่สิบสี่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยที่ประชุมค่ะได้มีการรายงานการเตรียมความพร้อมของคณะกรรมการทุกฝ่ายเพื่อให้การจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช